สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆหนึ่งในร้อยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า Auto นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ หายากครับสีนี้ สภาพคันนี้ดีมากๆนะครับ ใครที่ซื้อไปนะครับ รับรองใช้ได้คุ้มมากๆนะครับ ราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่โรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพมินบุรีนะครับโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ สีสวยเต็มร้อยเลยครับ ริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ยางดอกสวยใช้งานได้อีกยาวครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อดีตรถของข้าราชการนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นเน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้าน ราคานี้สภาพนี้กันแดดกันฝนเดินทางได้สบายแน่นอนนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับ Honda City ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่บานครบสมบูรณ์นะครับ คันนี้สภาพดีๆครับ เกียร์ออโต้เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ภายในไม่ใหญ่นะครับ เป็นรถขนาดเล็กๆกลางๆประมาณนั้นนะครับ เน้นใช้งานเดินทางนะครับ ไปได้ทุกที่ครับ ราคานี้สภาพนี้ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เดินทางตอนไหนก็ได้ฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดแน่นอนนะครับ ภายในเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ดูแลสภาพมันดีมากๆนะครับ นี่คือรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสภาพนี้ราคานี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจกซ้ายขวาก็พับไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ลองชมดูนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อ เราคัดมาแล้วเราเช็คมาแล้วครับว่าของแท้ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้แอดมินฝากไว้เลยครับว่าคุ้มและเหมาะมากๆนะครับ ไม่ต้องซื้อแพง คันนี้เหมาะสุดๆเลยครับ ราคาดีสภาพดีซื้อไปใช้งานนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้คุณน้องคุณหนูขับไปมหาลัย ก็เดินทางสะดวกปลอดภัยเดินทางตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ รายอยู่นี่นะครับ รถอยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวา มินบุรีย่านนั้นนะครับ ก็ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ทดลองขับได้ครับ ฉะนั้นใครที่สนใจ ก็ต้องฝากไว้นะครับ ราคานี้สภาพนี้ เดินหาตามหมู่บ้านไปหารถบ้านไม่เจอแน่นอนนะครับ คันนี้เราคัดและเช็คสวยๆมาฝากแล้วนะครับ สีเทา สีสวยเต็มร้อยนะครับ ริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ ถ้าท่านไม่ไปขีดใหม่นะครับ นี่นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ฝากไว้เลยครับ ราคาขอย้ำว่า สุดคุ้มครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวย มือเดียวป้ายแดง แบบนี้โทรเจรจาได้เลยครับ